สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่าน วันนี้ทีมงาน Film Channel เอาภาพบรรยากาศมานำเสนอสุขสันต์หรรษายามค่ำคืนในงาน Colorful หอการค้า และ วาย อี ซี จังหวัดนราธิวาส รวมพลคนทำธุรกิจมารวมกันสังสรรค์ในวาระ ฉลองงานปีใหม่ ในวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สวนอาหารริมน้ำ หลังจากทำงาน เหน็ดเหนื่อยมาหนึ่งปี ทุกคนถือโอกาสมาพบสวัสดีปีใหม่ และของขวัญ สนุกกับเกมบนเวที การจัดงานครั้งนี้ต้องยกนิ้วให้ทีมงาน หอการค้าเมืองนราธิวาส ประธานจัดงาน วันนี้ได้รับเกียรติจากรองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสมาเป็นประธาน และทีมงาน ประธานหอการค้าเดินทางมาจากสุไหงโกลก และน้องๆ วาย อี ซี คนรุ่นใหม่ ซึ่งเป็นทายาทนักธุรกิจ มารวมตัวกันเพื่อสร้างสรรค์ จังหวัดนราธิวาส ขอเชิญชมบรรยากาศครับ
เปลี่ยน
What you gonna do? I don't wanna be the one who just keeps on chasing you, baby. Don't you know it's true? I'm not like the other girls.
ที่เข้ามาแล้วยังไม่รู้จักกันนะครับขอเชิญนั่งด้านในได้เลยครับเดี๋ยวเดี๋ยว
Don't call me up when you feel alone. 'Cause I can't do without it. Tell me, tell me what's the move? I can't do this anymore. Need something
ขอต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับรวมไปถึงพี่โอใช่ไหมพี่หมิว
อ้าวกล้องพร้อมครับ
เอากล้องพร้อมสามสี่
Oh, I'm starting to get bored. So in motion, I need more. I'm not your ordinary girl. No, I'm not your ordinary girl. No, 'cause I know, I know,
นะครับเพราะเนื่องจากตอนนี้บางท่านอาจจะยังไม่คุ้นหน้าคุ้นตากัน แต่จริงๆเราอยู่ในจังหวัดนราธิวาสเหมือนกันเนี่ยเราน่าจะทำความรู้จักกันนะครับเผื่อในภายภาคหน้านะครับ ที่จะมีโอกาสในการเชื่อมโยงธุรกิจกัน
Do second guessing, yeah. You gotta work to call me.
พี่ปิ๊กมาแล้วนะครับพี่ปิ๊กอ่าก็เรียกว่าคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี แต่ผมไม่คุ้นหลายคนเลย เดี๋ยวต้องไปทำความรู้จักกัน เดี๋ยวขออนุญาตเอาเลยดีกว่า ขออนุญาตแนะนำตัวเลยนะครับ ผมนะครับนิมิตติรัศมีเทพ ชื่อเล่นชื่อน้องตี้นะครับ เดี๋ยวเราแนะนำตัวเป็นตัวอย่างก่อนนะครับ น้องตี้ น้องตี้เปิดภัตตาคารอยู่ที่อำเภอสุไหงโกลกครับ ชื่อว่าภัตตาคารปักมุ้ยครับผมอ่ายินดีที่รู้จักพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณจุฑาลีวงศ์สันโนนะคะ ชื่อหยกค่ะ เปิดร้านกาแฟ Little Fox อยู่ตรงประชาภิรมย์ค่ะ
นี่ Little Fox ต่อไป เอาเลยสิครับ โอ้โห คุณพ่อถ่ายวิดีโออยู่เอาดีๆนะ เออ
ครับชื่อชื่อโซมครับเปิดร้านกาแฟมิสแมนครับ ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อติ๊กนะคะเอ่อ เปิดบริษัท B Southern Medical ค่ะ เป็นตัวแทนจำหน่ายวัสดุและอุปกรณ์ทางการแพทย์นะคะ ทั่วภาคใต้ตอนล่างค่ะ ขอบคุณค่ะ
แบงค์นะครับ เปิดมินิมาร์ทพร้อมกับธุรกิจข้าวสารอ่าอยู่ที่โกลกนะครับอ่านะครับ
สวัสดีค่ะ มิ้นค่ะทำปตทอยู่โกลกค่ะ
อ่าน้องหมิงปตท เราจะ
สวัสดีค่ะชื่ออิงอิงค่ะปตทโคกเคียนค่ะ
ปตทโคกเคียนส่งเข้าประกวดนะ
ครับผมกิติหวังธรรมะนะฮะทำสวนอยู่ที่สวยโกลกครับ สวนคนเล่นไทยพันไม้ครับ
สวนแคคตัสที่ใหญ่ที่สุดนะครับในภาคใต้
สวัสดีค่ะ คิมนะคะอรพินค่ะ บริษัท แอล เอส เอ็ม Bakery จำกัดนะคะผลิตขนมปัง ค่ะขอบคุณมาก
ครับอีคิมนะครับอีคิมนี่เลย ปัจจุบันนายกนายกสโมสรไลออนสตรีสุไหงโกลกด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมเกรียงศักดิ์ธีรภาพรพันธ์ บริษัทเฮงโฮเฮงทิมเบอร์ทำไม้โกลกทำไม้เข้านะทำไม้แปรรูปเข้า ใครจะสร้างบ้านสร้างรีสอร์ทก็เรียนเชิญได้นะครับติดต่อผมได้ครับ
นี่เฮียเกียงนะครับ อ่าลุงล้อมติ้นหนูนะครับ L Soccer Park นะครับสุไหงโกลกนี่เลย
ครับ สวัสดีครับ ผมอุทัยบุรณันท์ฮะรองประธานหอการค้าจังหวัดนราธิวาสบริษัทนาราวูดแลนด์นะฮะจำหน่ายไม้แปรรูปจากแหล่งโลกนะครับ
ครับพี่ไทย
เรียกครับรองประธานหอการค้าจังหวัดนราธิวาสนะครับ ก็ ไม้แปรรูปเหมือนกันครับครับ
นะครับอาจารย์ฝา
ครับ สวัสดีครับผมณรงค์นะครับร้านณรงค์ขึ้นครัวตรงสามแยกบายพาสอำเภอเมืองนี่เองนะครับยินดีที่ได้รู้จักพี่ๆน้องๆทุกท่านเลยนะครับ
เย้พี่ลงพี่ลง
จะซื้อครกซื้อสากกระเบือยันเรือรบเชิญที่ร้านณรงค์ขึ้นครัวนะครับ
เดี๋ยวก่อนพี่ลงที่ร้านมีเรือรบด้วยเหรอครับ
มีฮะมีมีมี
โอ้โหมีเรือรบด้วยนะครับ
เรือรบเข้าไม่ได้เพราะสากกระเบือมันยันอยู่
สวัสดีครับผมอาชีพพลพัชรพงศ์ตรีครับตีครับตัวแทน เอ เอส ประจำจังหวัดนราธิวาสเป็นแฟรนไชส์นะครับอยู่ตรงสี่แยกอีซูซุครับ มีปัญหาเรื่องการใช้งานโทรศัพท์ติดต่อได้ครับขอบคุณครับ
เย้พี่ตีสิวะ
ใหญ่นะคะจาก พี่คางนะคะก็ เป็นสินค้าที่ณรงค์ไม่มีนะคะ รถยนต์โตโยต้านะคะ แล้วก็ตอนนี้มี บี วาย ดี ด้วยค่ะ
นี่ บี วาย ดี
ค่ะร้านชาต้นมะยมค่ะฝากชื่อค้าร้านอาหารเช้านะคะ
ชื่ออะไรนะครับ ยุ้ยร้านต้นมะยมครับจากนราธิวาสน้องยุ้ยอ่าต้นมะยมเรามีทุกเช้า
ค่ะไปร้านคนพูดอะไรค่ะ
ชื่ออะไรนะครับ
พี่อ้อยร้านคนพูดอะไรค่ะอยู่กับซอยร้อยค่ะ
อ๋อพี่อ้อยนะครับพี่อ้อยอ่าโอเคครับพี่อ้อยแนะนำตัวเร็วนะคนรู้จักหมดแล้ว
ชื่อนุยนะคะจากร้านมาลายทุกคนนะคะ มีปัญหาเรื่องของรถยนต์หรือว่าซ่อมแผลสะเก็ดดาวหรือว่าน้ำซึมน้ำเข้าสามารถใช้บริการที่ร้านได้เลยนะคะ
เก็บเก็บค่าโฆษณาด้วย
โอ้โหแอบโฆษณาแอบโฆษณาเยอะเลย ต่อเลยนะรถทำอะไรอยู่ทำอะไรอยู่
นาทองเมืองเทศ ร้านกาแฟ ก็มีสโมสรเทนโล ก็ชมรมคาราเต้จังหวัดนราธิวาส
ครับโหทำหลายอย่างมากครับน้องต๋องครับต๋องคาราเต้นะทำอะไรนะครับ
ท่อเสีย
ท่อไอเสียอ่ะมีปัญหาเรื่องท่อไอเสียที่น้องอ้นครับ
ค่ะสวัสดีค่ะฝ้ายค่ะนราธิวาสลงโม่หิน
อ่านาราธิวาสลงโม่หินนะน้องฝ้ายมีเรื่อง
สวัสดีครับผมชัตเตอร์ครับก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับสื่อสิ่งพิมพ์ครับชื่อร้านฟิล์มลาไปที่ครับ
อ่าชัตเตอร์ ลูกใครลูกใครเออมีคนอยากรู้
ลูกพี่
อ้าวลูกพี่
ครับสวัสดีครับฟิล์มนะครับตอนนี้ทำคาเฟ่ทาวนี่ครับแล้วก็ดูแลโรงแรมพัฒนาครับ
เย้น้องฟิล์ม
ค่ะ สวัสดีค่ะทัพทิมนะคะ ทำอุทรภาษาบูติคโฮเทลซอยรุ่งอุทิศค่ะ
อ่าน้องทัพทิม
สวัสดีค่ะ คิวค่ะ เป็นผู้บริหาร เจ เอ็น ที Express นราธิวาสนะคะ
วันนี้มาเป็นนักร้อง
ไม่ใช่
ไม่ใช่
วันนี้มาร่วมงาน
เอามาร่วมงานโอเค
สวัสดีครับเบิร์ดนะครับมาจากสุไหงโกลกครับทำธุรกิจรับแลกเปลี่ยนเงินตราอยู่ที่สุไหงโกลกครับ
จากแม่ค้าไม้ส่วนมันนะครับผมจำหน่ายวัสดุก่อสร้างก็ไม้แปรรูปนะครับ
สวัสดีค่ะ มิ้นค่ะ ดินขาว Construction Equipment ค่ะ ทำร้านจำหน่ายวัสดุก่อสร้างค่ะ รับเหมาก่อสร้าง แล้วก็อพาร์ตเมนต์รวมถึงขนส่งด้วยค่ะ
อ่าน้องมิ้นดินขาว
ครับสวัสดีครับ จอมครับตัวแทนจากธนาคารกรุงเทพครับผู้จัดการสาขาสุไหงโกลกประธานเขตนราธิวาสครับ
อ่าผู้จัดการธนาคารกรุงเทพที่หล่อที่สุดในประเทศไทย
คลินิกฟอกไตหมอเสือพลค่ะ
อ่าน้องเจมส์น้องเจมส์นะครับน้องเจมส์เมอร์ลิน
ครับวัตรพงษ์และคุณากรครับบริษัทวัตรพงษ์จำกัดครับนำไม้จากมาเลเซียครับแล้วก็จำหน่ายทั่วประเทศไทยครับ
ปัจจุบันตำแหน่งอะไรครับน้องโอ๊ค
ประธาน วาย อี ซี ครับ
ประธาน วาย อี ซี น้องโอ๊ค
น้องอัพครับ โรงแรมตันหยงครับ สวัสดีครับ
อัพตันหยง
สวัสดีครับผมผมมาแทนนะครับบริษัทท็อปไทย
มาแทนมาแทน
มาแทนครับ มาแทนลบครับ
สวัสดีครับ ผมปิ๊กนะครับ ผู้เอ่อ รับเหมาเล็กน้อยครับผม ครับไม่ได้อยู่ วาย อี ซี ไม่ได้อยู่หอการค้านะครับเน้นเข้าร่วมครับผม
ชื่อบริษัทอีกทีครับ
นราธิวาสสามเอ็มมอเตอร์ครับ
อ่านาราธิวาสสามเอ็มมอเตอร์ สหสหมิตรโอเคครับหูไม่ดีครับนี่เหรอโอ้โหตายแล้ว
โตนะครับ แล้วก็
อ่าหมอเบิร์ตหมอเบิร์ตทำบ้านขายด้วยเป็นหมอฟันด้วยอ่าโอเคครับหมอเบิร์ต เฮ้ย ตูน วัชรีรีสอร์ทโอเคครับตูนวัชรีรีสอร์ทต้น
สวัสดีครับก็ชื่อซันนะครับร้าน เอส วี คาร์เซอร์วิส เอส วี ประดับยนต์ครับจำหน่ายยางรถยนต์ล้อแม็กแล้วก็โช้คช่วงล่างนะครับแล้วก็ระบบเบรกทั้งหมดเลยครับ
อ่าซัน เอส วี ประดิษฐ์ประดับยนต์อ่าซัน เอส วี ประดับยนต์
ปอนครับร้านแฮชแท็กบาย
อ๋อที่เราไปนั่งนี่แหละอ๋อแฮชแท็กอ๋อน้องปอ
เติ้ลครับร้านเพลงคอฟฟี่แลบ
เพนคอฟฟี่แลบนะครับน้องเติ้ล
สวัสดีครับโฮมครับร้านโฮมคาเฟ่เก้าหนึ่งสอง
โฮมคาเฟ่อ๋อเอาชื่อตัวเองเป็นชื่อร้านคาเฟ่เลยโอ้เท่มาก ขอขอบคุณ จากพี่ตัวครับน้อง
ครับแล้วก็เปิดร้านอาหารเด็กๆฟาร์มครับ ชื่อร้านคุณเจริญครับ
ร้านคุณเจริญนะนี่เปิดทำมา
อาร์ตครับร้านโทรศัพท์ครับ
ไม่ได้ทำเองนะครับ
ครับชื่อฟิวครับนราธิวาสครับติดพันทีครับ
อ่าน้องฟิล
ครับชื่อเติ้ลครับบ้านสมใจครับ
เออบ้านสนใจนะครับ
โฆษณาได้หนึ่งนาที
นักดนตรีเตรียมตัวเลยนะครับ
สวัสดีครับผมสวัสดี พี่ๆแล้วก็ท่านประธานโอ๊คด้วยครับก็ ที่ต่อครับอยู่บริษัทที่ไหนที่นี่
ครับชื่อมิกนะครับทำสินค้าเกษตร
พี่กล้วยคนพี่กล้วย
จากเกษตรกรไทยชื่อว่าแบรนด์ไร่พระจันทร์
แบรนด์ไร่พระจันทร์ดังมากนะครับใน Lazada และใน Shopee
สวัสดีครับนายสุภาพนาราทองนะครับน้องต้องนะครับ ร้านนาราทองนะครับผมเซ็นเตอร์ครับขายวัสดุก่อสร้างและของตกแต่งบ้านครับ
ค่ะพี่ต้นนาราทองนะคะ
สวัสดีค่ะ พี่ปูนค่ะภูมิเพชรสาคลีค่ะ ร้านนาราอินค่ะ ร้านจำหน่ายคอมพิวเตอร์และอุป
บางกอกพ่วงค่ะ
พี่ปูนนาราอิงครับอ่ะมา
สวัสดีครับธนาคารมาศครับ บริษัทยาลาธนาดุลแล้วก็ เอส ซี เอ Construction ครับเอ่อสำหรับงาน
ชื่อเล่นชื่อเล่นชื่อเล่นก่อนครับ
อาคาร
สวัสดีครับก็ตัวนะครับก็เป็นประธานจัดงานในวันนี้นะครับผมแล้วก็ อ่าเป็นอ่าเปิดรับวัสดุก่อสร้างนะครับ พี โอ มนะครับผมที่งานผู้ว่านะครับผม ชื่อกัวครับ
ครับพี่กัวพี่โอมอ
ค่ะน้ำว้านะคะหจกสาครินโอเอเนจีค่ะ
พี่น้ำว้านะครับนี่เลยสาคลิน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มีนนะคะ จากเพชรมั่นคงค่ะ โรงน้ำแข็ง โรงน้ำดื่ม แล้วก็โรงบรรจุแก๊สตรงมุมเป่าขวดค่ะ
เย้น้องมีนเพชรมั่นคงครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ แตมนะคะ เป็นหลานคนใหญ่พิธานค่ะ ตอนนี้ดูพิธานโพสต์อยู่ค่ะ
อ่าน้องแตมนะครับพี่ทานฟู้ดเอาเลยครับมาคนต่อไป
ค่ะทำธุรกิจอสังหานะคะในนามดีไลท์โฮมแล้วก็หุ้นส่วนโครงการบ้านสุขใจค่ะ
นะน้องอ้อบ้านสุขใจนะครับ ก็ถือว่านะครับน่าจะครบทุกภาคธุรกิจนะครับในจังหวัดนราธิวาสแล้วนะครับ
เอ่อ เปิด งานวันนี้นะครับ
ขอเสียงตบมือดังๆให้ท่านประธานหอการค้าจังหวัดนราธิวาสมากครับลำดับต่อไป
เชิญดรสิทธิชัย สวัสดิ์แสง ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสขึ้นกล่าวทักทายผู้ประกอบการเจ้าของกิจการของจังหวัดนราธิวาสนะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ
เย้ท่านรองผู้ว่านะครับขึ้นมากล่าว นะครับเรียนเชิญครับท่านรองผู้ว่าครับ
ต้องขอขอบคุณนะฮะทาง คณะกรรมการจัดงานในวันนี้ด้วยก็พี่ตู่สิทธิพลก็ก็ก็มาแทนก็เพิ่งมาแทนได้ได้ไม่กี่เดือนเนี่ยนะครับ แต่ก่อนนี้ผมเป็นปลัดจังหวัดที่ปทุมธานีด้วยก็จะคุ้นเคยกันหมด นะก็ที่ปทุมธานีก็มีหลายงานที่ที่ผมเริ่มกันไว้พอดีท่านผู้ว่าหมูป่าท่านเสียชีวิตนะก็ก็ผมก็เข้ามาดูเต็มเต็มตัวนะครับบางเรื่องก็ ทางสภาอุตสาหกรรมหอการค้าก็ของงบประมาณมาที่จังหวัด เช่นทำเรื่องของการ พัฒนาตัว นักศึกษาหรือตัวแรงงาน ในการที่จะซ่อมเครื่อง ซี เอ็น ซี เป็นต้นนะคิดกันต้องใช้เงินทั้งหมดสามสิบล้าน นะ พอดีผู้ว่ามาอยู่ผมผมก็แปรรูปสินค้าแปรรูปปลาส่งส่งออกเขาจะไปหาใคร เขาจะเริ่มต้นยังไงเริ่มที่ไหน แล้วก็ตั้งศูนย์ขึ้นมาอีกตั้งศูนย์ขึ้นมาอีกนะไม่ใช่แบบนั้นนะ ตัวของของธุรกิจนะของเศรษฐกิจของปทุมธานีซึ่งเดิมผมเคยเป็นปลัดจังหวัด เดิมนะเมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้วเราบอกว่าเราจะเอาชนะสมุทรสาคร มาซื้อไก่สดที่เราเรามีเซนทาโกเขาเชือดไก่วันละแสน พันล้านอัพ
รวบรวมความกล้าทักเข้าไปคุยอย่าง friendly แต่เธอตอบมาว่าเธอไม่ชอบคนทรงนี้
พันล้านอัพ ผู้แล
ส่งยัง bad sad ยังบ่อย เธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy
จะนำทีมทางด้านของหอการค้าและ วาย ซี เข้าพบนะครับ แล้วก็อาจจะนั่งโต๊ะแล้วพูดคุยเพื่อหานะครับช่องทางในการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่จังหวัดของนราธิวาสนะครับ ขออนุญาต ประกาศที่ผู้หญิงก่อนอ่าสุภาพสตรีก่อน Lady First ก่อนนะครับอ่ะเริ่มที่ท่านแรกนะครับ ผู้หญิงที่ผ่านเข้ารอบนะครับ Miss นี่เลย Colorful Night Party ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้แก่ น้องติ๊ก <laughs> มิน อ่ะ น้องมินน้องมิน ดีใจหน่อยน้องมินคนต่อไปน้องครีม โอ้ยน้องครีมมาโชว์ตัวหน่อยเร็วน้องพึ่งน้องพึ่งวันนี้ต้องเรียกน้องพึ่งอีกหนึ่งท่านครับนะครับ คนสุดท้ายของค่ำคืนนี้ได้แก่ พี่น้ำว้าครับเชิญเลยบนเวที นี่คือเข้ารอบห้าคนสุดท้ายของฝ่ายหญิง ฝ่ายชายได้แก่ คนแรกเป็นใครไม่ได้ เขาใส่เต็มสักขนาดนี้ นะครับ ขอเรียนเชิญพี่เบิร์ดครับพี่เบิร์ดนะครับว่าใครจะเป็นมิส มีรางวัลด้วยนะ เรามีรางวัลสายสะพายทั้งฝ่ายชายและเริ่มจากฝ่ายหญิงก่อน เอาที่ใกล้ๆน้องหยกเลย นี่โอ้โห
อันนี้เป็นควันหลงจากน้ำท่วมค่ะ ถามว่าพ้นน้ำไหม ไม่พ้นค่ะ
อ่า
ค่ะมาในธีมรุ้งกินน้ำนะคะ <laughs> ก็อย่างจาก ฝนตกน้ำท่วมใช่ไหมคะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือฟ้าหลังฝนค่ะ ก็ต้องสวยงามเสมอค่ะ
เออ
ก็มาในธีมที่เรียกว่าธีมไปต่อนะคะ
อ่าตีมไปต่ออ่าใครจะไปต่อกับน้องครีมบอกได้เลยตีมพี่ชายจัดให้คืออะไร <laughs> ตีมพี่ชายจัดให้
พี่ชายเลือกชุดให้ค่ะ
อ๋อพี่ชายเลือกชุดให้ธีม colorful ค่ะ <laughs> ได้แรงบันดาลใจตรงไหนอะไรยังไงเสื้อชุดนี้
ไปต่อก็จะไปด้วย
อ่าไปต่อก็ไปด้วย
เบิร์ดนะครับ
โอ้โหเสียงตบมือมาเป็นท่านแรก
ธีมนี้ก็คืออาจมันคิดคิดไม่ทันก็เป็นธีมเพื่อนจัดให้แล้วกันครับ
อ่าทีมเพื่อนจัดให้
การคนละครึ่งก่อนครับวันนี้
อ่าคนละครึ่งคนละครึ่งอ่ะนะครับพี่เบิร์ดคนละครึ่ง
ขอบคุณครับ ยักษ์มา
เรียกว่ามีอะไรอยู่ในบ้านเอามา mix ได้ก็เอามาเลยขอขอดูถุงเท้าแต่แต่ยกเบาๆนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะเสียมารยาทโอ้โหเป็นไงครับสีสัน full color จริงๆเลยเดี๋ยว อันอันนี้เข้าร่วมประกวดหรือจะไปหาเรื่องใครครับ นี่จะไปเข้าร้านเหล้าตอนนี้นี่ไม่ได้เลยนะครับเนี่ยตรงนี้เนี่ย
ก็ไปไหนครับ ไปไหน ไปไปด้วย
อ๋อไปไหนไปด้วยอีกคนนึงอ่าโอเคได้ไปไหนไปด้วยแต่ไม่น่าให้ไปด้วยเลยจริงๆ เผาเผาผลาญนะครับ เผาผลาญเดี๋ยวยังไงนะธีมเผาผลาญอธิบายขยายความหน่อยเผาผลาญคืออะไร
เป็นบางเรื่องครับ ก็พ่อแม่จะรู้ดี
อ๋อ
เรื่องในสมัยเรียนครับ
เรื่องในสมัยเรียนก็เฟี้ยวไม่ใช่ย่อยอ่านะครับเอออ่ะไปต่อไปครับธีมกลับก่อนกลับไปนอน อ๋อโอเคสิบท่านขอเสียงตบมือดังๆด้วยครับกับการให้ความร่วมมืออย่างดี แต่เราจะไม่ให้แค่นี้ เราจะมีตัวช่วยน้องต้องครับขออุปกรณ์ที่เราจะให้เล่นเกมในค่ำคืนนี้ทุกโต๊ะนะครับ มองดีๆนะครับเรามีกิจกรรมลงโทษอ่ะน้องน้องต้องไม่ต้องขึ้นมาเดี๋ยวเราจะอ่ะ แผ่นปิ้นถูกต้องไหมครับโอ้โหพี่ใหญ่ถูกต้องครับเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ใหญ่ตอบถูกเรามีรางวัลให้ทุกคำตอบเราจะมีรางวัลให้ครับพี่ใหญ่ครับเป็นหมวกน่ารักน่ารักครับใส่ครับเอเอาเร็วคำต่อไป ยกมือนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไมค์ไปให้ยื่นตอบนะครับใครตอบถูกใครตอบไม่ถูกระวังนะมีบทลงโทษอยู่พี่ตอบมาแล้วมียื่นมาแล้ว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 อะไรครับ
ตายค่ะ
กระต่ายครับ เอ้ย แอปเปิลถูกไหมครับถูกต้อง น้องมีนเอาผู้ชายบ้างสลับกันชายหญิงชายหญิง เอาชัตเตอร์ดีกว่าคนคนที่บอกว่าจะอะไรนะ burn burn อะไรเผาเผาอะไรเผาผลาญเผาผลาญโอเคโอเค พี่ก็จำไม่ค่อยได้ โอ้ได้เลยเออ โอเคมา อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวห้ามใช้เสียงเออคุณใช้ได้แค่ท่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวห้ามใช้เสียงห้ามใช้เสียง เอาเร็วเอาเร็ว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 นู่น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 น้องเจนน้องเจน มีคำว่าเสือครับแต่ยังไม่ใช่สาว อ่ะใช่เหรอเสือสาวเหรอถูกต้องโอ้โห รู้ได้ไงวะเนี่ยเก่งน้องครีม สบายเออเอาเลยยังโอเค เฮ้ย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  เฮ้ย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  ตกลงไปหรือยัง เอามาพี่ว่าอ๋อชัดชัดชัดโอ้อันนี้ชัดเลยมาน้องพีน เอาอะไรอะไรเร็วเร็วเร็ว ไทยไทยเทควันโดเร็วเร็วเร็ว กังฟูโอ้ถูกต้องไป เร็วเร็วเร็วโอ้ยสงสารคนใบ้สงสารคนไทยมากกว่าตอนนี้เออไม่ใช่คนสงสารคนไทยไปสงสารคนไทยมากกว่าเออกรุณาใบ้ให้มันชัดกว่านั้นได้ไหมครับ อ้าวผู้ชายน้องซุ่มอ่ามาน้องซุ่มคนหลังๆยังไงคิดหนักนะ โอเค เอาละครับคุณเริ่มใบ้หรือยัง ยังนะคุณเริ่มใบ้หรือยัง ผมเชื่อว่าป๊าป๊าเนี่ยรู้ใจป๊าป๊าต้องตอบได้แน่นอนเลยพยายามใบ้ให้ป๊าป๊าตอบไปได้ โอ้โห เอาสามพยางค์สามพยางค์อ่ะพี่ช่วยแล้วสามพยางค์อ่ะมา สามพยางค์เออมาแล้วมาแล้วเร็ว เออ เออใช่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 เอาถ้าใครถ้าใครสังเกตดีๆอีกทีนึงอีกทีนึง คำแรกเออ เอาคำที่สองเอออะไรอีกคำหนึ่ง เออ ปลาท่องโก โอ้โหไม่ธรรมดาอ่าพี่เอาอะไรพี่เลือกเลือกได้เลือกได้ฝาน่ารักเปิดไฟได้ด้วยอ่า นี่นะเปิดไฟได้ด้วยเอามาเลยต่อไป ผู้หญิงครับพี่พึ่งพี่พึ่ง มันก็ไม่ยากนะครับจริงๆแล้วเออเอามา ให้ให้ข้ามก็ได้ครับเอาคำนี้อ่ะให้ข้ามก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวใคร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 รู้คำตอบแล้วยกมือแล้วตอบด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวสามพยางค์ สามพยางค์ครับ มาแล้ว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 โต๊ะนี้เออแก้วหน้าไม้เออใกล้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 ครับใกล้ใกล้ โต๊ะนี้แบบว่าพร้อมพร้อมปะทะ คือเอามาเลยดีกว่ากูจะกิน <laughs> เออเอามาเลยดีกว่าเออน้องน้องน้องต้องเอามาเสิร์ฟโต๊ะนี้เลยโต๊ะนี้พร้อมกินมากเอามา อะไรครับอะไร อะไรอะไร ชัดเลย ชัดเลยเอานู่นนู่นนู่นเขาพยายามโต๊ะนี้เขาพยายามช่วยเพื่อนเขาพยายามช่วยเพื่อน
ตัวตลกค่ะ
ตัวตลกเย้ เอาเลือกรางวัลครับเลือกโอ้ยเพื่อนช่วยเพื่อนโอเค ทำไมแล้วไม่แล้วครับเอาจริงๆดูหน้าดูหน้าดูอาการสองพยางค์ ดูหน้า เฮ้ยคุณแบงค์คุณจะหลุด
หล่อลื่น
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ยังไม่มีลื่นเอ้ยไม่ยังไม่ใช่หล่อลื่นเอาไปทางอื่นละ ไปทางอื่นละ เอาใหม่เอาใหม่เอามีตัวช่วยตัวช่วยเหมือนเหมือนสุดๆนี่เอามาน้องเจมส์ มือเลยถูกต้องโอ้โห มันเนี่ยคำใบ้มันต้องให้น้องชัตเตอร์ออกลงโอ้โหมือลอยหมดเออแต่เมื่อกี้ปัญญาอ่อนที่ผมชอบมากนะครับปัญญาอ่อนยังติดอยู่นะปัญญาอ่อนเออสติไม่ดีด้วยอ่ะเอาต่อไปครบหรือยังครับ <laughs> นี่ไงเขาเรียกว่า challenge เออเราต้องกล้าแสดงออกครบหรือยัง อ๋อ โอ้ยไม่ครับเราให้เลือกเฉพาะคนที่ตอบน้องน้องโยกคนต่อไปเลยครับ อ่าน้องโยกคนต่อไปเลยความหวังไม่มีคำไหนง่ายเท่าคำนี้แล้วจริงๆอย่าคิดเยอะครับ น้ำอัดลมถูกต้องครับโอ้โหเจมส์ครับได้แค่ชิ้นเดียวนะครับน้องเจมส์จะช็อปหมดเลยไม่ได้นะ น้องเจมส์จะช็อปหมดเลยไม่ได้นะครับอ่าโอเคสายสะพายเรามาแล้ว รางวัลนะครับ Mister Colorful Night Party ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้แก่ น้องเบิ ร์ดต้องน้ำตาไหลด้วย น้ำตาไหล <laughs> สายสะพายขอเรียนเชิญท่านประธานหอการค้าครับ ขึ้นมาคล้องสายสะพายให้กับนะครับเฮเบิร์ตด้วย คล้องได้หรือเปล่าครับ อันประธานคล้องกันเออพี่เออ ขอเสียงตบมือดังๆให้กับนะครับท่านประธานแล้วก็นี่เลยมิสเตอร์ ขอกอดท่านประธานหนึ่งทีนี่ สตางค์ สองแสนห้าสตางค์ครับ ไปสองแสนห้า Colorful Night Party ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้แก่ โอ้โห มีน ขอเชิญท่านรองผู้ว่าครับขึ้นมาคล้อง คล้องสายสะพายให้กับ Miss Colorful Night Party ประจำค่ำคืนนี้ครับนี่เลย ชมพูสายสะพายยังชมพูโอ้เข้าทีมสุดๆเออเข้าสุดๆอ่าท่านรองผู้ว่าครับมอบเงินรางวัลอีกสองแสนห้าครับสองแสนห้า ขอเสียงตบมือดังๆให้กับท่านรองผู้ว่าแล้วก็ผู้เข้าร่วมประกวดทุกท่านครับรวมไปถึง Mister and Missus Colorful Night Party ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ
เข้ามาใน ในงานในวันนี้ครับ ปลื้มมากเพราะว่าคนเยอะมากจริงๆก็ขอบคุณมากๆเลยครับก็ไว้มีโอกาสเดี๋ยว เราจะจัดกันอีกนะครับฝากโคลกด้วยอาจจะไปจัดโคลกบ้าง สลับกันครับผม ขอบคุณครับ
เอ๊ะ เดี๋ยว ใครผู้ใหญ่สุดในนี้ช่วยอวยพรวันเกิดให้น้องโอ๊คพี่ยุอ่ะเราหาผู้ใหญ่ที่สุด
ขอ ขอยี่สิบนาทีค่ะ ศูนย์รวมจิตใจแล้วก็เป็นศูนย์รวมของพี่ๆทุกคนแล้วก็ขอขอบคุณ เอ่อ ทุกคนที่มาวันนี้แล้วมาร่วมอวยพรให้โอ
คุณ คืนนี้แล้วครับประธานเออมีทุนไปเลี้ยงคืนนี้แล้ว
โอ้ยไม่ไหวแล้วจริงๆที่โดนเธอทิ้งฉันก็แทบจะตายหนหวยได้พี่ไม่ได้ตัวนะเธอเพราะเธอน่ะสวยรวยและเธอตัวทำนั้นไม่ใช่บวยแล้วเมื่อวันก็ต้องมีเธอไม่ได้อวย
ขอบคุณ
oh. Come on baby you can be my lady ขอโทษเธอดีกันโอเคให้อภัยกันในตอนนี้คงจะดีเหลือเกินอย่ายีอืม อย่าคิดอย่าคิดตัวกัน บทสันตายแท้ละเธอ